ห้องเรียนแห่งนี้เอ่ยชื่อวันเดือนปีเกิดตัวเองลูก ขอให้คำสัตย์ปฏิญาณด้วยความสมัครใจว่าข้าพเจ้าจะอุทิศตัวประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทยสาขาเวชกรรมสาขาเภสัชกรรมสาขาผดุงครรภ์สาขาการนวดไทยโดยให้บริการแก่มวลมนุษยชาติอย่างเต็มความสามารถข้าพเจ้าจะยึดถือสุขภาพและความปลอดภัยของผู้ป่วยเป็นเป้าหมายสูงสุดข้าพเจ้าจะช่วยบรรเทาทุกข์ของเขาเหล่านั้นโดยไม่คำนึงถึงฐานะเชื้อชาติสัญชาติศาสนาสังคมและลัทธิการเมืองข้าพเจ้าจะใช้ความรู้ความชำนาญที่มีอยู่ให้บริการแก่ชุมชนและพัฒนาการสาธารณสุขของชาติอย่างเต็มความสามารถข้าพเจ้าจะยึดมั่นในความซื่อสัตย์และรักษาไว้ซึ่งเกียรติศักดิ์แห่งวิชาชีพการแพทย์แผนไทยไม่ประพฤติหรือร่วมทำการใดๆที่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อการแพทย์แผนไทยข้าพเจ้าจะหมั่นศึกษาติดตามความก้าวหน้าของวิชาชีพการแพทย์แผนไทยรวมทั้งเข้าร่วมพัฒนาและถ่ายทอดวิชาความรู้เพื่อรักษาไว้ซึ่งมาตรฐานแห่งการประกอบวิชาชีพได้ดีที่สุดข้าพเจ้าจะเข้าร่วมมาตรฐานสูงสุดแห่งศีลธรรมมารยาทแห่งวิชาชีพของผู้ประกอบโรคศิลปะแผนไทยและจริยธรรมแห่งวิชาชีพแพทย์แผนไทยเสมอข้าพเจ้าจะกระทำตามคำสัตย์ปฏิญาณด้วยความสมัครใจภายใต้ความตระหนักอย่างลึกซึ้งถึงความไว้วางใจในสิทธิหน้าที่และความรับผิดชอบที่ข้าพเจ้าได้รับความไว้วางใจแก่ผู้ป่วยและสังคม